เอาละฮะมาถึงชาวลัคนาราศีตุลนะครับเดินทางมาครึ่งทางแล้วของ 12 ลัคนาราศีครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยนะครับใครแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆขอให้ถูกหวยนะครับใครกด Subscribe ขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะ <laughs> ก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีครับมาถึงลัคนาราศีตุลนะฮะมีเกณฑ์ของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆครับอบรมเรียนรู้เพิ่มเติมวิชานะครับเพื่อที่จะเป็นอนาคตนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีนี้ครับมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานครับหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ๆการเรียนรู้ใหม่ๆครับมันไม่ใช่อุปสรรคนะมันไม่ใช่ปัญหานะมันคือเรื่องราวที่ดีด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลครับงานดีการเรียนดีนะครับเรื่องการเงินครับจะได้เงินมากขึ้นครับมีความสุขมากขึ้นการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดีครับแต่ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายเอาไว้ด้วยครับใครที่มีลูกมีบุตรมีญาติพี่น้องนั่นแหละฮะรายจ่ายนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรเบาได้เบาอะไรเลี่ยงได้เลี่ยงนะฮะแต่อย่างว่าฮะคนที่มีลูกนะครับเรื่องนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าเสียเพื่อได้ประโยชน์อ่ะอย่าไปซีเรียสครับเรื่องความรักครับความรักดีคนโสดดีคนมีคู่ดีมีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะครับโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยความรักจะหวานชื่นรื่นรมมากครับแล้วก็ข่าวดีครับใครที่ทำเรื่องกู้ธนาคารครับไม่ว่าจะซื้อรถซื้อบ้านจะได้รับการอนุมัติในเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีตุลยินดีด้วยนะฮะคุณกำลังจะมีบ้านใหม่รถใหม่ครับเรื่องสุขภาพครับช่องท้องกรดไหลย้อนความเครียดนะครับนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะต้องดูแลเรื่องสุขภาพครับเรื่องโชคลาภเด่นไหมโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะครับการทำบุญเสริมดวงครับหนึ่งเลยครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มครับก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลดวงดีโชคดีครับเลขนำโชคคือเลข78924ครับ78924ครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับ เอาละฮะมาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกครับคนที่เกิดพฤศจิกเนี่ยต้องประคับประคองอีกนิดนึงครับนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดวงดาวนะครับยังอาจจะไม่ให้คุณนะฮะแต่อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับฟังผมแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกจะต้องเข้มแข็งนะครับจะต้อง active มากขึ้นครับแต่ว่าดวงก็คือดวงนะครับยังไงเราก็ต้องพูดความเป็นจริงกันเพราะว่าชาวลัคนาราศีพิจิกครับต้องระมัดระวังอุปสรรคทางการงานครับแต่ถ้าเกิดงานของใครนะฮะไม่มีปัญหาน่าผิดสังเกตมากๆครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะถ้าเกิดงานไม่มีปัญหานะครับลัคนาราศีพฤศจิกไม่ได้งานเพราะนั้นงานอะไรก็ตามที่คุณกำลังได้มาคุณต้องเจออุปสรรคนะครับคุณต้องสู้และคุณจะผ่านพ้นไปได้นะครับโดยเฉพาะงานที่แก้ไขปัญหาชีวิตผู้คนแก้ปัญหาเรื่องบัญชีแก้ระบบพฤศจิทำแล้ว work ทำแล้วดีนะครับแต่ถ้าเกิดงานที่ไม่มีปัญหาเนี่ยขอให้ระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดของตัวเองนะครับงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาระมัดระวังความพลาดของตัวเองระมัดระวังการตำหนิ นะครับการถูกโจมตีต่างๆต้องระวังการเงินดีไหมมาเรื่อยๆถึงแม้ว่างานจะเกิดอุปสรรคปัญหาแต่ว่าเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกครับยังคงไปได้สวยไปได้ดีนะครับยังไม่น่ากังวลนะครับความรักเจ้าเอ๋ยระวัดระวังเรื่องของมือที่3คนมีคู่จะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับดูแลกันให้ดีนะครับแล้วก็คนโสดระวังคนมีเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยเข้ามาติดพันนะครับเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงดีครับแต่ต้องระมัดระวังเรื่องช่องท้องนะครับสุขภาพช่องท้องโรคกระเพาะระบบลำไส้นะครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญโรงพยาบาลทำบุญสร้างห้องน้ำห้องสุขานะครับหรือไปทำบุญในวันเสาร์ก็จะเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกดวงดีครับเลขนำโชคครับหรือว่าความโชคดีมีไหมมาจากทะเบียนรถนะครับคนพิจิกจะมีโชคจากทะเบียนรถครับเพราะนั้นลองดูทะเบียนรถก่อนนะครับเลขนำโชคคือเลข69327ครับ69327คือเลขดีเลขแรงของคนที่เกิดชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองครับ เอาละฮะมาถึงชาวลัคนาราศีธนูครับท่านผู้ชมครับการงานถ้าเป็นในเรื่องของการติดต่อต่างประเทศหรือว่าทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูครับมีเกณฑ์ข่าวดีได้รับเรื่องราวดีๆครับระวังปัญหาระวังอุปสรรคถามว่าต้องเจอไหมมีโอกาสมีความเป็นไปได้สูงครับขัดแย้งกับคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานนะครับผ่านได้ไหมผ่านได้สบายอยู่แล้วนะครับเรื่องการเงินมีข่าวดีครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูครับจะมีโชคจากบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่จะให้โชคนะครับโดยเฉพาะเลขนำโชคคือ5189นะครับแล้วก็เป็นดวงที่จะได้ซื้อทรัพย์ขายที่ขายทางได้มรดกเรื่องความรักดีมาก very good แจ่มแมวครับเป็นดวงที่จะได้สละโสดละนะฮะชาวลัคนาราศีธนูครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรม happy มีความสุขนะครับเรื่องสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเรื่องโชคลาภเด่นไหมโชคลาภไม่เด่นครับไปเด่นเรื่องงานเรื่องเงินนะฮะเรื่องความรักนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรครับเพราะว่ามันโอกาสที่จะมีโชคมันไม่ได้เยอะนะครับแต่ไปเด่นเรื่องอื่นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันชดเชยกันได้อยู่แล้วครับชาวลัคนาราศีธนูครับการทำบุญเสริมดวงครับทำบุญในเรื่องของการปล่อยปลานะครับทำบุญในการสร้างพระนะครับก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีธนูเกิดความสุขความโชคดีนะครับเลขนำโชคครับคือเลข15987นะครับ15987ครับจะเป็นเลขที่เป็นมงคลเลขถูกโฉลกนะครับหรือว่าเลขเอาไว้เสี่ยงก็ได้ไม่ว่ากันนะครับและนี่คือดวงของชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองครับ